สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะครูกิ๊กก็จะมาสอนวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ เรื่องน้ำหนักแล้วก็แสงเงานะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ1นะคะ เมื่อเรียนจบนะคะ เรื่องน้ำหนักแล้วก็แสงเงาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนะคะ อธิบายนะคะ หลักการเกิดแสงเงาในงานทัศนศิลป์ได้นะคะ2นะคะ นักเรียนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานด้วยค่าน้ำหนักของแสงและเงานะคะ3นักเรียนจะต้องตระหนักและเห็นคุณค่าของผลงานทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหม ภาพนี้นะคะมีสีใดบ้าง นักเรียนรู้บ้างไหมคะว่าในภาพนี้นะคะ ที่ครูให้ดูนะ เป็นลูกบอลกลมๆนะคะ มันก็จะให้สี เหลือง สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลเด็กๆเห็นไหมตรงขอบๆนี้จะเป็นสีน้ำตาล ก็คือมีการให้แสง และเงาเข้ามานั่นเองในภาพนี้นะคะทำให้เรามองเห็นเป็นสี เหลืองนะคะ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลนั่นเองนะคะ แสงและเงาคืออะไรนะคะ แสงและเงานะคะ คือค่าความอ่อนแก่ที่ไม่เท่ากันนะคะ ที่ปรากฏบนวัตถุต่างๆนะคะ โดยวัตถุนั้นนะคะ จะต้องอยู่ท่ามกลางแสงสว่างนะคะ ถ้าวัตถุอยู่ในที่ที่มีแสงมากนะคะ ค่าความอ่อนแก่ก็จะต่างกันมาก แต่ถ้าวัตถุนะคะ อยู่ในที่มีแสงน้อย ค่าความอ่อนแก่ก็ต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของแสงและเงานั่นเอง เรียนรู้ไหมว่าแสงเงามาจากไหน แสงเงานะคะ มาจากได้สองที่เลยนะคะ แสงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ แสงที่เกิดจากมนุษย์นะคะ แสงที่เกิดจากธรรมชาติเราเห็นได้ในธรรมชาติเลยก็คือแสงของอาทิตย์นะคะ ของดวงอาทิตย์นั่นเอง แสงของหิ่งห้อยนะคะ อันนี้ที่เกิดตามธรรมชาติ ต่อมานะคะ แสงที่เกิดจากมนุษย์นะคะ เช่นหลอดไฟนะคะ ไฟฉาย พวกนี้ก็จะเกิดจากมนุษย์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเงานะคะมี2ประเภทนะคะ เงาในวัตถุกับเงาตกกระทบเด็กๆเห็นไหมถ้าเงาในวัตถุก็จะเป็นแบบนี้ นี่ในลูกกลมๆนะคะ ในนี้ก็จะเป็นในลูกกลมๆนี้ก็จะมีสีดำสีเทาแล้วก็สีขาวนะคะ ก็คือการให้เงาในวัตถุ แต่ถ้าเงาตกกระทบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เงาในวัตถุแล้ว แล้วเวลาแดดส่องมาที่ตกกระทบที่ วัตถุนี้นะคะ มันก็จะเกิดเงาสะท้อนออกมา เหมือนเด็กๆนะคะ ไปยืนกลางแดด นะคะยืนกลางแดด แล้วเด็กๆก็จะเห็นว่าเงาของเราจะอยู่ข้างหลังเป็นรูปคนนั่นแหละค่ะ คือเงาตกกระทบนั่นเองนะคะ ต่อมาสีนะคะ สีก็มีน้ำหนักนะคะ ค่าของน้ำหนักของสีเนี่ยเขาเรียกหมายถึงอะไร เด็กๆรู้ไหม หมายถึงนะคะ สีที่สดใส สีกลางนะคะ สีทึบนะคะ ก็คือมีสามค่านะคะ คือสีสดใส สีกลาง สีทึบ ของแต่ละสีเนี่ยทำไมคะ จากค่าน้ำหนักอ่อนสุดไปจนถึงเข้มสุดนะคะ ในสีเดียวกัน ค่าของสีนี้จะช่วยให้เกิดความรู้สึกต่างๆกัน เช่น เกิดความเคลื่อนไหวนะคะ เกิดระยะใกล้ ระยะไกลนะคะ เกิดความลึก ตื้น ซึ่งส่วนมากจะเป็นการเพิ่มจาก 2 มิติไปเป็น 3 มิตินะคะ 2 มิติคืออะไรนะคะ 2 มิติก็คือ มีแค่ความกว้างกับความยาวนะคะ แต่ 3 มิตินะคะ ก็มีกว้างยาวสูงแล้วก็ลึกพวกนี้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะคือสีค่าของสีที่มีน้ำหนักนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ แสงนะคะมาจากด้านไหนได้บ้างเด็กๆดูนะ ถ้าแสงมาจากด้านบน เราให้แสงมาจากด้านบนกระทบวัตถุเรานะคะ เงาของวัตถุก็จะเป็นแบบนี้เด็กๆเห็นไหม เงาก็จะเป็นอยู่ใต้วัตถุนั่นเองใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่าแสงมาจากด้านบน ถ้าแสงมาจากด้านล่าง เงาก็จะย้อนกลับไปเห็นไหมคะสมมติว่าวัตถุทำไมคะวัตถุอยู่ตรงนี้นะเงามันอยู่ข้างล่างแสงอยู่ข้างให้แสงข้างล่างใช่ไหมคะเงามันก็จะสะท้อนไปข้างหลังนะคะ ต่อมานะคะ แสงมาจากทั้งสองด้านเลย สมมติว่ามีวัตถุอยู่อันนี้มือครูให้ทางด้านซ้ายให้ทางด้านขวาด้วยนะคะ แสงก็ทำไมคะเงามันก็จะมีสองแถบทางซ้ายและขวาเลยนะคะ ต่อมานะคะครูนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบ ความแตกต่างของสองภาพนี้เด็กๆเห็นไหม ถ้าเป็นภาพนี้ภาพส้มธรรมดาเด็กๆเห็นไหมคะภาพส้มธรรมดาก็เหมือนเราวาดรูปธรรมดาใช่ไหมคะก็จะมีแค่2มิตินะคะ เห็นแค่กว้างกับยาวเท่านั้น แต่ถ้าเราให้แสงเงาเข้าไปเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมที่มีเงาอยู่เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นส้มเข้มส้มอ่อนก็สีขาวจะให้แสงให้เงาเข้ามา ภาพก็จะดูเป็น3มิติมากขึ้นใช่ไหมคะอันนี้คือแตกต่างกันนะคะ2มิติกับ3มิติ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเราสังเกตภาพนี้ดูเห็นไหมคะภาพนี้ ภาพนี้ก็มีการให้น้ำหนักของแสงเงาเหมือนกันนะคะนักเรียนดูก้อนเมฆ เห็นไหมคะ จะมีเงาเข้ามา แม้กระทั่งต้นไม้นะคะ หรือว่าน้ำมีการใส่เงาเข้ามาทำให้ ภาพเนี่ยเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาสรุปบทเรียนนะคะบอกว่าในการวาดภาพนั้นนักเรียนเห็นอันนี้ไหม จากอ่อนไปเข้มนะคะเขาบอกว่าในการวาดภาพนั้นนะคะ น้ำหนักแสงเงาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการทำงานเพราะแสงเงาจะช่วยทำให้ผลงานเนี่ยที่สร้างสรรค์ออกมานะคะ เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะคะการวาดนะคะ ภาพที่มีการแสดงน้ำหนักนะคะ ของแสงเงาที่ชัดเจนนะนี่ก็จะถ่ายทอดตามสายตาที่เรามองเห็นนะคะ เช่นความลึก ตื้น หนา บางนะคะ หรือว่านูนนะคะ เรียบ โค้ง เว้านะคะ ได้ชัดเจนมากกว่าภาพที่แสดงด้วย เส้นเพียงเส้นเดียว ก็คือภาพเนี่ยมันมี2มิติกับ3มิติใช่ไหมคะ ถ้า อยากให้ภาพดูเหมือนจริงมากขึ้น ก็ต้องเป็นให้วาดภาพเป็น3มิติ โดยการใส่แสงเงานะคะ เข้ามาช่วยให้เราเนี่ยมองภาพ เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็จบเรื่องแสงเงาไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆนะ เปิดใบงานนะคะ วิชาศิลปะจะเจอภาพนี้หน้านี้ขึ้นมานะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะ จงวาดภาพ3มิตินะคะ3มิติจากภาพ2มิติที่กำหนดให้ โดยใช้หลักการของแสงเงาและน้ำหนักพร้อมระบายสีให้สวยงาม นักเรียนก็อันนี้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เป็น2มิติ เด็กๆก็วาดสามเหลี่ยม ให้เหมือนกันเลย แต่เด็กๆเนี่ยใช้การอะไรคะ ใช้ดินสอก็ได้หรือใช้สีก็ได้นะคะ ไล่สีให้เกิดแสงเงาขึ้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ กลับไปทำเป็นการบ้านเนาะ ใครทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปให้ครูดูด้วยในไลน์นะ ครูจะได้เช็คชื่อว่าเด็กๆได้เข้าเรียนของครูแล้วนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ